ครับสวัสดีครับก็ สวัสดีครับ
ไปที่
บาทโม่จอเลยจะมาด้วยนะเตโม่เดิมๆเลย
หน้าคู่ตา
กูได้เจอนะพี่น้องบาท
นี่คือนี่
จะช้าง
โอ้เยี่ยมเลย
<laughs> มือเอ๊ะเพื่อจากบ้าน มือเอ๊ะ รอเลิกอยู่เติ้ลมุย นะครับก็เป็น ปลาเขกครับ ทำนาเยอะครับผมเคยไปส่งเขาด้วย ใส่หมวกนี่ไม่ธรรมดาครับคนมีตังค์นะ <laughs> เนาะเนาะเนาะมุยเนาะ <laughs> ไม่ เจ๊กลงเลยครับลงงานวันแรก <coughs> โอ้ไอครับต้องขออภัยด้วย อยากจะถ่ายคลิปก็อยากนะครับ แต่ เอาไร่ก่อนครับตอนนี้ นอ
บ้านอันนี้
ฮะ
บ้าน
ขาดประมูลปืนดาวใบเหรียญ เก้าเมื่อแต่ประมูลปืนนี่คือราคาเวมันมีส่วนลดแต่เด้อไอ้เป็นลดส่วนลดปีหมื่นตรัมหน่อยเอาใบเหรียญ <laughs> แต่ว่า
หน้าหน้าคู่ตา
คุณตานุล้านเจ็ด
ตามอยู่
ว่าแต่คุณตาจะเมืองแล้วว้า
แล้วคู่ตามาให้เราตามแบบไร
สามสิบบาทสามสิบบาท
มันโน่ด้วยตามแบบไร ก็เป็นมังบานมันเอามันเอา
<laughs> นอมาลังสกิริมามาเองแล้วก็
เลย
พาเรางงแล้วตอนนี้ต้องงงจะเมืองเด้อรอหลัง
เออ มันไอ้ก็ไปใส่ต លីងទៅព្រោះតែជើងវា ជាប់ជាប់
มา มาย้ายรถหนอมาตัวพี่เนี่ยมาจุดปรำไรไปเนี่ยตัวจุดแต่เช้าดาวไงเบแต่จะรอยเนาะบ้านเราคุยไรกลางไง กลางไงนะดูมายายดูเที่ยวที่จุด โอ้งงเหรอจักเซ่งงในนาก็งง
มันมือโตกาต้นลงรุ่งเรือแบบเนาะ
แต่แบบคูตาไตเมนแบบ
ก็ជើងមួយវាប្រើបានឡើងបួនឆ្នាំមក
บาทใบบุญใบยางนี่ก็บูชนำเลยอ่ะเจริญ
អានេះ ទៅ
แต่บุคูถ้าเวียเวียสบายเวียสบายใจกว่านะ เวียเรื่องอ่ะมือเอ้ยเจ๊นะแบบเงยเจียง
เสียง
บาแต่พงเจ๊เวียต้องอัดอัดอัดเลยอย่างเดียวนะบาพอเวียเอ้ยก็ต้องเคยบาน
ว่านาบอลตา
ลูกน้องอะแบบ
เนี่ย
แล้วมูสมมติไอ้โมบาร์ดำมาบาร์คูปตา ร้อยบาทเลยแต่ก็
คือตาใน เมียนเอเตอร์มัน
บ้านเป็นเอรู้แล้ว ตาตาก็มาเหนื่อยตาอ้ว รู้แล้วอันนี้เนี่ยโหยใจโหยละ ออกมากับเด้งทีนี้แต่เป็นเธอบานกระเดิมกีฬา
อืม
คูปตา
คือเราตอบแบบนี้มันไป
สภาพเรื่องงงเหรองงตัง
แต่คือตายชอบตัดไป โอ้โหโกรธพูดโอ้ไงตามเติบไรไงก็รู้แต่คือ
ว่าถามเธอคุยไรเอ้ยเจ็บบ้านว่าอยากไปกับคุยไรบ้านแน่นอน
ไอ้ก็อาไงกรอยไล่อาก็รู้แต่คือแต่
ว่า บาท
แต่เวลาระยะยาวๆสักสิบปีอย่างเป็นการนักปีก็
บาท หน่วยบาท
ก็คุ้ม
คุ้มมาคุ้มมาถ้า ร้อยห้านี่คุ้มอ่ะคันนี้แต่มารุ่นรุ่นเนี้ยคุ้ม
รุ่นนี้ร้อยห้า
ร้อยห้าร้อยห้าคุ้มหมดเวียสองเมตรแปดเหย
อืมตัวไม่แค่
อันนี้สามเมตรสิบห้าก็มือว่าตั้งนี่เรา
สาม
ปนี่ ว่า โอเคครับ เรียบร้อย